วีระคาร์เซอร์วิส Mercedes Benz ครับ W <coughs> W สองหนึ่งสอง E สองร้อยนะครับ ทดสอบ ทดสอบระบบ มีอะไรติด F บ้าง แทบไม่มีเลยนะครับ มีแต่เตือน ต้องไม่ตกใจ เตือนเฉยๆนะครับ ยังไม่อันตราย เรดิโอ อ่ะ เดี๋ยวดูที่เป็นยังไงเนี่ย เรดิโอ เก้าห้าหกหนึ่ง Control Unit เดี๋ยวเราเคลียร์โค้ดดูนะครับ Front Signal SAM อ๋อ Left front หน้าซ้าย เค เจ็ดหก ชาร์จเกตอ่ะดูดิ เหลือโค้ดอะไรบ้าง
Funny and it's ironic that only I feel
มีโค้ดอะไรน่าเป็นห่วงบ้าง อ่า ออกหมดแล้วนะ ไม่เหลือ นะครับ ไม่ติด F แล้วไม่ติดเครื่องหมายตกใจแล้วนะครับ ออกหมดเกลี้ยงเลย เดี๋ยวอันนี้ เอ เจ็ดหก Left front Emergency Tension Detect อ่ะ โค้ด body นะ อื่นก็ไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้วน่าเป็นห่วง Y Y สามเป็นไงไหนดู Y สามอ่ะ ไม่มี โอเค Driver System โอเค ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ โค้ด body ทั่วไป วีระคาร์เซอร์วิส W สองหนึ่งสองครับ E สองร้อย ตัวเช็คสุขภาพนะครับ
Really, really.